ห้า เหรียญยอดนิยมในเกาหลีใต้ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับ กับผม zacknowbody ครับผม ก็ต้อนรับพี่น้องชาวไทยทุกคนนะฮะ ที่ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับ Cryptocurrency ครับ รวมถึงต้อนรับน้องใหม่ทุกคนด้วยนะฮะ เข้าสู่วงการนี้นะครับผม ในช่วงนี้ฮะก็มีข่าวคราวเกิดขึ้นมากมายนะ รวมถึงวงการเอ่อ NFT ต่างๆ ก็กำลังแบบ โอ้โห ตื่นตัวกันมากนะครับ แล้วก็ Cryptocurrency ก็ได้รับการยอมรับมากขึ้นในหลาย ๆ ประเทศนะครับ คราวนี้เรามาดูกันบ้างดีกว่าในในแถบเอเชียบ้านเรานะฮะว่าเขามีความสนใจในเหรียญอะไรกันบ้างนะฮะกับข่าวนี้ครับ ห้า อันดับเหรียญคริปโตที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในเกาหลีใต้ครับ นะต้องพูดถึงประเทศนี้แหละ เพราะว่าเป็นประเทศที่ต้องถือว่าช่วงนี้เขาฮอตฮิตสุดๆนะครับในหลาย ๆ เรื่องนะครับ ก็มีรายงานว่านักลงทุนชาวเกาหลีใต้ครับเป็นเจ้าของ บิตคอยน์มูลค่ากว่า ห้าพัน ล้านดอลลาร์ครับ แล้วก็ Ripple ครับ XRP นั่นเองนะฮะ ซึ่งเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลที่ได้รับความนิยมมากที่สุดครับ รองลงมาเป็นอันดับสองครับ มูลค่าเกือบ สี่จุดเจ็ด พันล้าน เออ สี่จุดแปด พันล้านดอลลาร์ครับ ขออภัยด้วยนะฮะ อันดับแรกนะ Bitcoin อันดับต่อมานี่ Ripple นะครับ เว็บเทรดคริปโตชั้นนำของเกาหลีใต้ครับ อย่าง Upbit ครับ Bithumb นะฮะ Coinone แล้วก็ Korbit นะครับได้ทำการศึกษาเพื่อพิจารณาว่าสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ย เหรียญใดนะฮะเป็นที่น่าสนใจมากที่สุดครับสำหรับนักลงทุนในท้องถิ่นนะครับ จากผลการสำรวจพบว่าสกุลเงินดิจิทัลที่ใหญ่ที่สุดตามมูลค่าราคาตลาดบิตคอยน์นะฮะอยู่ในอันดับหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าชาวเกาหลีใต้เนี่ยลงทุนในสินทรัพย์มากกว่า ห้าพัน ล้านล้าน อ่า ห้าพัน ล้านดอลลาร์เริ่มงงตัวเลขนะฮะแล้วก็โทเค็นดั้งเดิมของ Ripple ครับเหรียญ XRP ฮะอยู่ในอันดับที่สองครับโดยมีมูลค่าประมาณ สี่จุดแปด พันล้านดอลลาร์นะครับ อันดับที่สามและสี่ตกเป็นของ Ethereum ครับ อี ที เอช แล้วก็ Cardano ฮะ ADA นั่นเองนะครับตามลำดับครับ โดยที่มีนักลงทุนเนี่ยเป็นเจ้าของ อี ที เอช ในมูลค่าประมาณ สี่จุดห้า พันล้านดอลลาร์ครับแล้วก็เป็นเจ้าของ ADA ครับมูลค่าเกือบ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ครับที่น่าสนใจคือมีมคอยยอดนิยมอย่าง Dogecoin นะครับก็ติดอันดับห้าครับของรายการครับโดยมีชาวเกาหลีใต้ครับถือครองมูลค่าเกือบ เก้าร้อย ล้านดอลลาร์เลยนะครับรายงานระบุว่า นักลงทุนในท้องถิ่นเนี่ยซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลมูลค่ากว่า เจ็ดพัน ล้านล้านดอลลาร์ตลอดปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับตัวเลขดังกล่าวครับมากกว่าจำนวนทั้งหมดที่ซื้อขายในดัชนีราคาหุ้นคอมโพสิตของเกาหลีและธุรกรรมของดัชนี คอสแดก นะครับผมโอ้ตอนนี้รู้สึกว่าเกาหลีนี่จะหันมา ฮิตนะครับ cryptocurrency นะมากกว่าหุ้นซะแล้วนะครับ แล้วก็เมื่อช่วงเดือนที่แล้วฮะประเทศเกาหลีใต้ครับจัดการเลือกตั้งประธานาธิบดีครับที่มีผู้ลงสมัครเข้าชิงตำแหน่งมากที่สุดครับเท่าที่เคยมีมานะฮะผลที่ตามมาก็คือผู้สมัครพรรคอนุรักษ์นิยมครับนายยุนซุกยอนถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ รวบรวมคะแนนเสียงได้มากกว่าฝ่ายตรงข้ามเพียง สองแสนหกหมื่นสามพัน เสียงนะครับแล้วก็กลายเป็นประธานาธิบดีคนต่อไปของเกาหลีใต้ครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเขาเป็นผู้สนับสนุนภาคอุตสาหกรรมสกุลเงินดิจิทัลครับแล้วก็ให้คำมั่นว่าจะเปลี่ยนบ้านเกิดของเขาเนี่ยให้กลายเป็นศูนย์กลางสินทรัพย์ดิจิทัลครับ ในระหว่างการหาเสียงของเขานะเขาสัญญาว่าจะอนุญาตให้มีการเสนอขายเหรียญดิจิทัลครับหรือว่า ไอ ซี โอ นะครับแล้วก็เพิ่มเกณฑ์ขั้นต่ำสำหรับการจ่ายภาษีกำไรครับที่ได้จากการ ลงทุนในคริปโตนะครับเขาให้คำมั่นที่จะเปลี่ยนแปลงกฎหมายแล้วก็รับรองว่าผู้ที่มีรายได้น้อยกว่า สี่หมื่น ดอลลาร์ต่อปีครับควรได้รับการยกเว้นครับไม่ต้องเสียภาษีครับปัจจุบันเนี่ยการเก็บภาษีดังกล่าวนะมีขึ้นสำหรับ นักลงทุนที่มีรายได้มากกว่า สองพัน ดอลลาร์ต่อปีนะครับ Korea Blockchain Association นะฮะสมาคมบล็อกเชนเกาหลีใต้ครับคาดการณ์ว่าผู้นำคนใหม่ของเกาหลีใต้เนี่ยจะส่งผลดีต่อระบบนิเวศของสินทรัพย์ดิจิทัลครับในท้องถิ่น เลขาธิการยุนซงฮันกล่าวว่า <laughs> ผมเริ่มจะสับสนกับชื่อเกาหลีนะผมกลัวอ่านผิดจริงๆถ้าผิดขออภัยจริงนะยุนซงฮันครับกล่าวว่า เรายินดีกับจุดยืนของเขาเพราะเขาให้คำมั่นว่าจะส่งเสริมอุตสาหกรรมคริปโตเนื่องจาก ไอ ซี โอ ถูกห้ามในขณะนี้เราจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องออกเหรียญในสิงคโปร์และประเทศอื่นๆกิจการและสตาร์ทอัพจะสามารถหาเงินจากนักลงทุนได้อย่างง่ายดาย หากยกเลิกการแบนนะในวงเล็บนะฮะ ก็แอนดี้เหลียนนะฮะประธานของ Big One Exchange นะฮะให้การต้อนรับประธานาธิบดีคนใหม่ของประเทศครับแล้วก็กล่าวว่าเขาเข้าใจถึงความสำคัญของคริปโตเขาเข้าใจอนาคตและมันหลีกเลี่ยงไม่ได้อ่าก็อันนี้เป็น ความเคลื่อนไหวในเกาหลีใต้นะครับแต่ก็มี รู้สึกผมจำได้ว่าผมผมเห็นข่าวนี้แล้วก็มีกระแสข่าวเหมือนกันว่า ผู้นำคนนี้เนี่ยนะครับก็ อาจจะโอเคมีนโยบายที่ล้ำสมัยในเรื่องของคริปโตนะฮะแต่ว่าก็เป็นคนที่อนุรักษ์นิยมมากๆแล้วก็เขาเรียกอะไรยังยังคงเชื่อในความที่ชายเป็นใหญ่เนาะในเกาหลีเนาะก็ไม่ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของเพศที่มันเสมอภาคประมาณนั้นนะฮะนี่คือเท่าที่จำได้ว่าเห็นข่าวนะครับแต่ในข่าวนี้ไม่ได้พูดถึงเอาเป็นว่าเกาหลีใต้ก็ได้ผู้นำที่เห็นความสำคัญของ cryptocurrency ก็แล้วกันเนาะโชคดีจังเลยนะครับในเรื่องนี้นะครับแต่เรื่องอื่นผมไม่รู้นะโอเคถ้าเกิดว่ายังไงเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะฮะช่วย กดไลค์กดแชร์ส่งต่อเพื่อนๆด้วยนะให้ทุกคนได้รับทราบข่าวนี้เหมือนกับเรานะครับคุณสามารถ support ช่องนี้ได้ฮะด้วยการกดไลค์กดแชร์และ เติมค่าชานมไข่มุกให้ผมนะครับ ทั้งทาง True Money Wallet นะฮะทาง KBank แล้วก็ถ้าเป็น ยู เอส ดี ที กับ บี ยู เอส ดี นะฮะ เลื่อนลงไปใต้คลิปนะครับ แล้วก็เห็น Wallet Address ปุ๊บเนี่ย Copy ไปโอนได้เลย เท่าไหร่ก็ได้ครับ ตามใจคุณเลยนะครับ คุณสามารถติดตามทุกคลิปนะครับ แบบอัปเดตติดขอบจอเลยนะ ทุกรายการทุกคอนเทนต์จากช่อง zacknowbody นะครับ โดยการกด Subscribe และกดกระดิ่งครับ กดแค่หนึ่งครั้งพอ กดครั้งเดียว คุณจะได้รับการแจ้งเตือนก่อนใครนะในทุกคลิปที่มีการอัปเดตมาใหม่นะครับ ครั้งเดียวพอฮะ อย่ากดสองครั้ง เพราะกดสองครั้งมันคือการยกเลิกนะ เอาครั้งเดียวพอ วันนี้ลาไปก่อนฮะ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ